ถามตัวเองพร้อมหรือยัง
สวัสดีครับผมกวางนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป vlog เล่น one on one ตอนเช้านะครับ เป็นคลิป vlog ที่อัดไว้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งได้มาดูแล้วก็ลอง ตัดเอาลูกที่ทำจังหวะได้มาลอง อัพดูนะครับ โดยการเล่นโดยส่วนใหญ่ที่เราทำก็จะเป็นการเล่นแบบ one on one นะครับ โดยการเล่นเนี่ยจะมีกติกาอยู่ว่าห้ามเคาะบอลหรือบอลลงพื้นเนี่ยเกิน สาม ครั้ง ถ้าเกิน สาม ครั้งเนี่ยก็คือเสียการครอบครองบอลนะครับ แล้วก็ในกรณีที่คนเข้ามาใหม่ต้องป้องกันก่อนนะครับ คนบุกยิงลงจะได้บุกต่อ แต่ถ้าคนยิงไม่ลง จะได้ออกไปแล้วก็วนกันเข้ามานะครับ แล้วคนป้องกันก็จะได้ไปบุก ฟังมาถึงตรงนี้น้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่า ทำไมต้องเล่นแค่เคาะสามครั้งเคาะมากกว่านี้ไม่ได้เลย คือจริงๆแล้วการเคาะสามครั้งเนี่ยมันกระตุ้นให้เราเนี่ย พยายามที่จะสร้างจังหวะในการเลี้ยงน้อยครั้งนะครับ เพื่อทำแต้ม พูดง่ายๆก็คือเราจะพยายามใช้จังหวะไม่เปลืองนะ สำหรับน้องๆที่เล่นบาสกันอยู่นะครับ ก็ ถ้า ชอบแบบนี้ก็ลองเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ กติกาเนี่ยมันยืดหยุ่นมากเลย มันไม่มีถูกมีผิดว่าจะต้อง ตั้งกฎยังไงนะครับ แต่ โดยส่วนใหญ่เวลาเราเล่นเราต้องมองเห็นว่าจริงๆแล้วเราเล่นไปเพื่ออะไร ใช่อยู่ว่าเราเล่นเพื่อสนุกนะครับ แต่ มันจะดีกว่าไหมถ้าสมมุติเราเล่นไปด้วยแล้วเราสามารถที่จะฝึกทักษะเราไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดี
มาเร็ว
คือ เนื้อหาในคลิปเนี่ยจะค่อนข้างเป็น entertain มากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของแบบโชว์ skill นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเล่นกับเพื่อนอะ แค่เล่นบาสตอนเช้าอะไรเงี้ย มันก็ พูดหยอกกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้มี ความแบบว่าต้องจริงจังเอาชนะกันอะไรขนาดนั้นนะครับ เล่นเสร็จก็ กลับบ้านแค่นั้นไม่ได้มีอะไรนะครับ อ๋อแล้วก็เห็นเพื่อนๆนะครับในคอมเมนต์ที่พูดกันว่าจังหวะนี้ walking ไม่ walking เท้าหลุดไม่หลุดอะไรเงี้ย อันนี้ผมมองว่า ในคลิปอะมันมีอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องการที่จะทำให้มันเกิดไฮไลท์หรือบางทีเราจะต้องการดึงจังหวะเพื่อให้มันเกิดช่องว่างจริงๆนะเพื่อให้ให้น้องๆเนี่ยได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราสามารถทำได้คลีนจริงๆเนี่ยมันก็สามารถใช้จริงๆได้ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เดี๋ยวลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ในลักษณะนี้ที่มีเสียงผมพูดด้วย แล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ